สวัสดีค่ะ ดีมทิติพรขันตะค่ะ จากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะดีมจะมารีวิวที่ดินแปลงสวยเลยค่ะ ด้านข้างติดลำห้วยตลอดแนวที่ดินเลยนะคะ ส่วนด้านหน้าติดถนนลาดยางเลยค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ ที่ดินสี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ มีวิวภูเขาด้วยค่ะ ที่ดินอยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ ที่ดินเป็นโฉนดนส4จคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ แหล่งน้ำมีตลอดทั้งปีเลยค่ะ ด้านข้างของเราก็ติดลำห้วยตรงนี้เลยนะคะ ไม่มีถนนมากั้นเลยค่ะ ที่ดินเราติดลำห้วยเลย เป็นลำห้วยสาธารณะนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ การเดินทางสะดวก ห่างจากตัวอำเภอโพธารามนะคะ ประมาณ 20 กิโลค่ะ ห่างจากกรุงเทพเริ่มที่สายใต้ใหม่นะคะ อยู่ที่ประมาณ 85 กิโลเมตรนะคะ ราคาขายยกแปลงค่ะ 2 ไร่อยู่ที่ 1 ล้านบาทนะคะ ค่าใช้จ่ายในการโอนฟรีทั้งหมดเลยค่ะ มีวิวภูเขาด้วย ภูเขาลูกนี้คือเขาเขียวนะคะ ด้านหลังเขาเขียวคือโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มค่ะ ที่ดินอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ มีรถผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลยค่ะ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวด้วย ใครที่กำลังมองหาที่ดินติดแหล่งน้ำ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ ดินดีนะคะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ลองแวะชมได้เลยค่ะ ที่ดิน 2 ไร่อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าติดต่อได้ทางเบอร์โทรด้านบนเลยค่ะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ เดิมทีนะคะที่ดินแปลงเนี้ยไว้ใช้ปลูกผักอยู่ค่ะ บริเวณรอบๆนี่วิวโล่งกว้างเลยนะคะ ด้านข้างติดน้ำ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะคะ ห่างจากวิทยาลัยเกษตรค่ะประมาณ 700 เมตรเท่านั้นนะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะที่จะเป็นบ้านพักตากอากาศ บ้านสวน หรือว่าซื้อเก็บไว้อยู่หลังเกษียณได้เลยค่ะ ด้านหน้าของที่ดินนะคะ หันไปทางทิศใต้ค่ะ บริเวณรอบๆนะคะ ที่ดินต่ำกว่าถนนนะคะ ประมาณสัก 50 เซนติเมตรได้ค่ะ หรือว่าถ้าเราไม่ได้อยากจะถมที่นะคะ เราก็ขุดนำดินจากตรงที่ดินเราอะค่ะทำเป็นบ่อในที่ เราก็จะได้ไม่ต้องเสียเงินถมที่เพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าของที่ดินเราค่ะ วิวเขาสวยชัดเจนเลยนะคะ ดิมทวนอีกครั้งค่ะ ที่ดิน 2 ไร่อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ราคาขายยกแปลงนะคะ อยู่ที่ 1 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ หน้ากว้าง 40 เมตร ความลึกอยู่ที่ 80 เมตรนะคะ กับที่ดินแปลงนี้ค่ะ สนใจนัดชมได้ทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้ดิมจบการรีวิวที่ดินติดแหล่งน้ำติดถนนสายหลัก วิวเขาสวยๆเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ